เพื่อนๆเคยฟังเพลงกัมพูชาเหล่านี้หรือเปล่าล่ะ
Are you okay? Okay. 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 Okay.
ខ្ញុំសូមរៀបរាប់ជំរាបសន្តានឲ្យបានដឹង
គុំនៅស្ងៀមត្រឹងបាត់ឆឹងអញ្ចឹង
ជិះ Lambo ជីវិត enjoy If no cash you ain't playboy ចាស់
មាន់ចូលចិត្តណាស់ញ៉ាំតែមេមាន់ហូតតែស្លាប់ហើយនឹងភ្លៅមាន់ហើយចូលចិត្តញ៉ាំតែ
หลายๆคนอาจจะเคยเห็นภาพเพลงกัมพูชาแบบนี้ หรือไม่ก็แบบนี้ แต่เอาจริงๆแล้วเพลงของกัมพูชาสมัยใหม่เรียกได้ว่าทำเอาคนทั้งโลกว้าวมากๆเลยแหละ จะว้าวสักขนาดไหน งั้นวันนี้ SPY มี 9 เพลงกัมพูชาสุดฮิตที่ยอดวิวถล่มทลายเกินคาด แล้วเพลงกัมพูชาสมัยใหม่จะเป็นยังไง ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. Are you okay?
Are you okay? Okay. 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 Okay.
ซึ่งเพลงนี้กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า 123 ล้านครั้ง อัปโหลดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2021 เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงสุดฮิตจากประเทศกัมพูชา ที่หลายๆคนอาจจะเห็นในเวอร์ชันรีมิกซ์ใน TikTok ไป
Are you okay? Okay. Okay. You can plap with me in the classroom. Okay.
ซึ่งเวอร์ชันต้นฉบับก็ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วดูจากคอมเมนต์แล้วเนี่ย เรียกได้ว่ามาจากทั่วโลกกันเลยทีเดียว
Quentin ơ yo okay Apakah kamu baik-baik saja okay นี่ไหเฮามา
2. Time to Rise
ទំព័រថ្មីបន្តស្នាដៃពីគង់ណៃខ្ញុំបាទអើ
เพลงนี้กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า 109 ล้านครั้ง อัปโหลดเมื่อวันที่ 28 มีนาคมปี 2021 เป็นเพลงแรปร่วมสมัยที่ผสมผสานวัฒนธรรมกัมพูชาได้อย่างลงตัว ของศิลปินแรปเปอร์ชาวกัมพูชาอย่างวันดา และครูเพลงอาวุโส มาสเตอร์คงเน ในวัย 77 ปี หนึ่งในศิลปินผู้เคยผ่านยุคเขมรแดงที่ยังมีชีวิตอยู่
ខ្ញុំសូមរៀបរាប់ជំរាបសន្តានឲ្យបានដឹង
គុំនៅស្ងៀមត្រឹងបាត់ឆឹងអញ្ចឹងត្រូវប្រឹងរឹងប៉ឹងព្រោះមានលឿនជាច្រើនណាស់
3. มาม่า
ជាពីចម្ងាយចម្រៀងមួយបននេះខ្ញុំតែងជូនអ្នកម្ដាយសុខពងយ៉ាង
กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า 78 ล้านครั้ง อัปโหลดเมื่อวันที่ 24 มีนาคมปี 2020 เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงเรื่องเล่าของวันดาและคุณแม่ เมื่อเขานึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เคยอยู่ด้วยกัน ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน และเคยเจอหน้ากันทุกๆวัน จนเขาได้เขียนเพลงนี้มาให้กับแม่ของเขานั่นเอง
ដាក់កូននៅលើស្មាហើយជូនកូនចេញទៅសាលា Yeah អ៊ូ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 
4. Lambutoy
ជិះ Lambo ជីវិត enjoy If no cash you ain't playboy ចាស់ទុំពេក
เพลงนี้กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า 69 ล้านครั้ง อัปโหลดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมปี 2021 เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงจากกัมพูชาที่เรียกได้ว่างาน production จัดเต็มสุดๆ แสงสีเสียง MV ว้าวมากๆ ขนาดแอดเป็นคนไทยยังต้องตบมือยอมรับในงาน production ของเขาเลย สุดยอดจริงๆ
Millionaire boy មាន Lambo toy ជិះ Lambo ជីវិត enjoy If no cash you ain't playboy
5. Monster
មាន់ចូលចិត្តណាស់ញ៉ាំតែមេមាន់ហូតតែស្លាបហើយនឹងភ្លៅមាន់ហើយចូល
โดยเพลงนี้กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า 68 ล้านครั้ง อัปโหลดเมื่อวันที่ 19 มีนาคมปี 2018 เรียกได้ว่าเข้าสู่หน้าร้อนใกล้ช่วงสงกรานต์ ถ้าอยากจะหาเพลงโจ๊ะโจ๊ะมันๆ ประกอบการสาดน้ำ บอกได้เลยว่าเพลงนี้ตอบโจทย์มากๆ ซึ่งเพลงนี้คือ Monster หรือเพลงไก่หน้าไก่หน้า ของนักร้องสาวจากประเทศกัมพูชาที่มีชื่อว่าราบี
ឯងឆ្ងល់ដល់ហើយបែកាលណាបានពួកអស់នឹងវាឈប់ស៊ីមាន់ស្រែណា
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงสุดฮิต ฮิตฮอตมากๆในโลก TikTok
ខ្លាំងបាច់
แล้วเพื่อนๆล่ะเคยฟังหรือเปล่า 6. เลนเซเลน
លេងមែនតែកុំចង់មកព្រើលបង
អូនមិនមែនក្តាន់ក៏មិនមែនមានខ្នងទេទៅមកគ្រឿងឲ្យពេលអមមកចាប់
เพลงนี้กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า 52 ล้านครั้ง อัปโหลดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2020 เป็นเพลงมันๆ สไตล์ผู้หญิงสายสู้ พูดง่ายๆนั่นก็คือ พวกผู้ชายทั้งหลาย ระวังตัวให้ดี รถพยาบาลมารอแล้วแหละ เพลงมันขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่กวาดยอดวิวถล่มทลายขนาดนี้
កុំឌឺអឺកយ៉យអូនមិនមែនពី
7. Wi-Fi
ប្រូប្រូកុំមកពោថាអត់សេវាមកផ្លូវណា
กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า 49 ล้านครั้ง อัปโหลดเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2020 เป็นเพลงคู่ชายหญิงสไตล์มันๆ อีกหนึ่งเพลงที่มีความเกี่ยวข้องกับ Wi-Fi โดยใน MV คุณจะได้เห็นคู่ชายหญิงที่กำลังร้องเพลงตอบโต้กันไปมา พร้อมกับการหยอกล้อฟ้อนรำสไตล์กัมพูชา อีกหนึ่งเพลง feel good ของกัมพูชาเลยก็ว่าได้
ប្រូប្រូទៅតុលាការយកមេធាវីផ
ងខ្ញុំនឹងសងជំងឺ
8
អ្នកបម្រើ007
เป็นเพลงแนวโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนานประกอบภาพยนตร์เรื่อง
អ្នកបម្រើ007។
เรียกได้ว่าเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ที่มียอดวิวสูงที่สุดของกัมพูชาเลยก็ว่าได้
បើកភ្នែកកំដេស្ពឹកងើបពីព្រឹកបោះដៃ
កំបោសរាល់ថ្ងៃនៅមិនឈ្នះអ្នកពង្រាយ
បោះកៅអៅលាងចានហាបានតនថ្ងៃ
បាច់បោកឯគេនឹងភ្លៀងហើយ។
9 Cambodian Pride โดยเพลงนี้กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า 30 ล้านครั้ง อัปโหลดเมื่อวันที่ 9 เมษายน ปี 2022 เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่สามารถโปรโมทประเทศชาติได้อย่างสุดยอดจริงๆ เพราะว่างาน production งานภาพ งานเพลง เขาจัดเต็มมากๆ ซึ่งปล่อยออกมาเพียงแค่ 11 เดือนเท่านั้นก็กวาดยอดวิวไปกว่า 30 ล้านครั้งแล้วแหละ
Hey Hello, what's up boy, come join our find your
เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับเพลงของกัมพูชาทั้งหมดทั้งมวลที่แอดได้กล่าวไป เพื่อนๆเคยฟังเพลงไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ และก่อนจะจากกันไปอยากให้ SPY ทำคลิปไหนอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาให้กระหน่ำได้ล่ะ เพื่อคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็น intro ของ SPY ก็ได้ กดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ